วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายนะครับ วันนี้เรามาเปิดลุ้นกันอีก ยี่สิบ ลุ้นนะครับนะรุ่นสารพัดดีนะครับนะรุ่นสารพัดนึกนะครับนี่ฮะของหลวงปู่คีบนะครับนะที่สำคัญวาระพิเศษนะพี่นี่ฮะ วาระพิเศษนะพี่นะหลวงปู่มหาศิลาร่วมพุทธาภิเษกที่ธรรมอุทยานพี่นะที่ธรรมอุทยานพี่ดูนี่ฮะ นี่ นะฮะและรุ่นนี้นะครับนะเป็นของสมาคมนะพี่นะ พี เอส จี เอ นะฮะรับรองรับประกันพระแท้นะครับนะฮะรับรองพระประกันพระแท้โดยนับป๋องสุพรรณครับนี่ฮะของรุ่นนี้เลยครับเป็นพระหลักแน่นอนครับรุ่นนี้เป็นพระหลักสากลนิยมแน่นอนนะครับนะการันตีพระแท้นะครับโดยนับป๋องสุพรรณครับของรุ่นนี้นะฮะรุ่นนี้เป็นพระหลักแน่นอนนะครับ วันนี้ครับเรามาเปิดแบ่งปันพี่น้องนะครับแต่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับนะอันนี้เป็นชุดที่สองนะครับนะที่จะมาเปิดวันนี้ครับชุดแรกเปิดเมื่อเมื่อวันก่อนนะครับนะฮะวันนี้เราเปิดอีกยี่สิบรุ่นนะครับแล้วก็อัปเดตรายการที่พอมีไว้แล้วบ้างนะครับนะ สามรุ่นนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับนะสามรุ่น หนึ่งพัน บาทนะครับนี่ฮะ นี่ฮะการันตีโดย พี เอส จี เอ ครับสมาคมพระนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ เหรียญสารพัดนึกนะครับพี่ชายนะฮะวาระพิเศษนะครับหลวงปู่มหาศิลาร่วมพุทธาภิเษกด้วยนะครับร่วมพุทธาภิเษกให้ด้วยนะครับนะบอกเลยครับวันนี้สามรุ่น หนึ่งพัน บาทนะครับและถ้าเปิดมาก็นะฮะจะเป็นตามราคาเนื้อนะครับนะแต่ก็ราคาแบ่งปันเช่นเดิมครับเจ้ามีจัดส่งฟรีและเก็บเงินปลายทางพี่นะครับถ้าสนใจองค์ไหนพี่ตามเลขอันดับรายการไว้นะครับแล้วก็ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรนะครับเป็นหมายเลขเดียวกันนะพี่ชายนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันองค์ที่หนึ่งกันเลยครับนะเรามาแกะองค์ที่หนึ่งกันเลยครับ รายการที่เรามาแกะกับพี่ชาย ขออนุญาตแกะสักครู่นะครับนะครับรายการที่หนึ่งนี้นะครับจาก อี พี เช้านี้นะครับนะฮะพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดติดตามน้องด้วยนะครับนะฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับนะเพื่อได้เห็นคลิปใหม่ๆก่อนใครพี่นะครับองค์ที่หนึ่งเปิดมาครับ ปึ๊บโอ้โห รายการนี้จะสวยนะพี่จ๋านะฮะรายการนี้จะสวยครับนะขออนุญาตไม่แกะซีนะพี่นี่ฮะให้ซีอยู่คงเดิมพี่เลขคนเบอร์สามเจ็ดหกนะครับเลขคนเบอร์สามเจ็ดหกพี่ดูฮะ โอ้โหหน้าคมๆครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณพี่นะฮะนี่ฮะ สวยๆนะพี่จ๋านะฮะรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทนะครับนี่ นะฮะ โอ้โห สวยคมชัดเจนพี่นะครับนะ พักหลักสากลนิยมพี่ชายนะฮะ มีงานประกวดรองรับนะครับพี่นะฮะ เรามาดูกันต่อพี่ชายรายการที่สองนะครับ รายการที่สองครับมาเปิดออกมาพี่ชายนะฮะ รายการที่สองเปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้จะสวยพี่จ๋า นะฮะเลขขนเบอร์เจ็ดหนึ่งครับเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงลงยาใสโชว์คุยพื้นพี่เนื้อทองแดงลงยาใสโชว์คุยพื้นนะครับ นี่ฮะ ตอนที่รายการนี้โชว์คุยพื้นพี่นะรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับลงยาใสโชว์รอยคุยพื้นพี่นี่ฮะ นี่ฮะรายการพิเศษนะครับนี่ฮะ มีโค้ดนี่ฮะลงยาใสนะพี่นะลงยาใสนะครับสวยๆนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ มาลุ้นกันต่อพี่ชายครับรายการที่สามนะครับนะน้องมาเปิดกันต่อนะครับพี่ รายการที่สามครับ รายการที่สามมาเปิดกันพี่นะฮะที่สวยนะครับ รายการที่สามลุ้นมาพร้อมกันพี่ โอ้โห รายการนี้นะพี่นะ ลงยาแดงแพงเสมอพี่นะครับ เนื้อทองเหลืองนะพี่นะนี่ฮะ เนื้อทองเหลืองลงยาแดงนะครับพี่ชายนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่นะครับผมขอ สี่ร้อยบาทนะครับ นี่ฮะ เอางี้แกผมขอแบ่งปันพี่น้องแล้วกันผมขอสี่ร้อยบาทนะพี่ชายนะฮะสี่ร้อยบาทนะครับแต่ถ้าพี่เอาสี่ร้อยบาทเนี่ยไปยกคู่องค์ไหนที่ราคาสี่ร้อยผมลดให้เหลือ อ่าเจ็ดร้อยบาทนะครับพิเศษให้นะครับนะ ถ้าใครรู้นะพี่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะวัดใจกันไปพี่นะครับยังไงก็คุ้มพี่นะครับผมเปิดแบบปันเบาที่สุดนะพี่นะครับ ค่าส่งผมว่าห้าสิบนะพี่ <laughs> พี่ก็เหมือนสามร้อยนะโอ้โห รายการนี้พี่รายการที่สี่นะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้เป็นเนื้อทองแดงหน้ากากเงินแท้พี่นะทองแดงหน้ากากเงินแท้ลงยาจีวรพี่เลขคนเบอร์หนึ่งหนึ่งสามนะครับเลขคนเบอร์หนึ่งหนึ่งสามพี่รายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้หน้ากากเงินแท้สี่ร้อยบาทครับเปิดแบ่งปันพี่น้องเบาๆพี่นะครับมาดูกันต่อวิชารายการที่ห้าครับ ที่เขาโฟมรองหน้าคือกันจมูกนะพี่ชายนะครับเป็นกันจมูกนะครับเป็นอ่ามาตรฐานพี่มาตรฐานของพระสากลพี่นะครับ มาดูต่อพี่คือรายการที่ห้าเปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้ครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟพี่เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟหน้าคมๆพี่เลขคนเบอร์สองสองศูนย์ในรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทนะพี่ชายรายการที่ห้านะครับ นะฮะ มาดูกันต่อพี่ชายรายการที่ หกครับนี่ฮะ รายการที่หกครับเปิดออกมาพร้อมๆกันพี่ชายโอ้โห นะฮะรายการที่หกมาลุ้นกันพี่ โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนวะพี่นะครับ รายการนี้รายการที่หกครับตอกชอชัดเจนพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขห้าห้าเนื้อมหาชนวนมวลสารพี่โอ้โห รายการนี้สวยครับเลขโค้ดเบอร์เลขเบิ้ลด้วยรายการนี้เลขเบิ้ลผมขอสามร้อยห้าสิบบาทรายการนี้ผมขอสามร้อยห้าสิบบาทครับนะเลขเบิ้ลนะพี่หน้าสวยคมๆชัดๆนี้พี่นี่ฮะ ตาบุชัดเจนครับเอียงข้างด้วยสวยๆนะครับนุ่นรุ่นสารพัดหนึ่งพี่นะครับมาดูกันต่อพี่ชายรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดครับเรามาเปิดพร้อมกันพี่ชาย รายการที่เจ็ดเปิดมาครับโอ้โห รายการที่เจ็ดเปิดมาครับ โอ้โหรายการที่เจ็ดเป็นเนื้ออัปปาก้าไม่ตัดปีกนะพี่จ๋าเป็นเนื้ออัปปาก้าไม่ตัดปีกหน้าคมๆอย่างนี้พี่นะครับ เลขคนเบอร์เก้าสี่นะพี่เลขคนเบอร์เก้าสี่พี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะนี่ฮะรายการที่สี่นะครับ รายการที่เจ็ดนะพี่จ๋านะฮะโทษทีพี่รายการที่เจ็ดนะครับลืมไปนะครับมาดูกันต่อพี่ชายรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดครับเรามาเปิดพร้อมพี่ชาย โอ้โหรายการที่แปดพี่รายการนี้นะฮะ โอ้โห รายการนี้ครับรายการที่แปดนะครับ นี่ฮะเหมือนนวะพายเงินนะพี่ชายนะแต่ไม่เป็นไรแบ่งปันพี่น้องพี่สามร้อยบาทนะครับแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทนะครับน่าจะนวะเนี่ยน่าจะน่าจะน่าจะทองแดงพายเงินนะพี่นี่ฮะ น่าจะทองแดงพายเงินนะพี่นะไม่เป็นไรแบ่งปันพี่น้องกันสามร้อยบาทพอพี่นะครับ มาลุยกันต่อพี่ชายมาลุยกันต่อกันถัดไปครับ รายการถัดไปครับนั้นรายการที่ เก้าครับพี่ชายนะฮะรายการที่เก้าครับ เป็นนวะพันเงินผมขอ อ่าสามร้อยห้าสิบแล้วกันพี่นะเป็นรายการสร้างน้อยพี่ นะครับเป็นการสร้างน้อยนะครับเนี่ย นี่ฮะนวะพายเงินพี่นะฮะเอ๊ะไม่ใช่นวะพี่ทองแดงพายเงิน นะฮะทองแดงพายเงินพี่นะสีจะออกไม่ไม่ออกแดงมากพี่เนี่ย นี่ฮะทองแดงพายเงินพี่ชายนะครับมาลุยกันต่อพี่ชายเลยต่อรายการถัดไปครับรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าเปิดออกมาครับพี่ชาย ปึ๊บโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงไม่ตัดปีกนะพี่ชายเลขคนเบอร์หนึ่งเก้าห้าครับนี่ฮะ เนื้อทองแดงไม่ตัดปีกครับรายการนี้ผมขอแบ่งปันพี่น้องที่ อ่าสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ฮะแต่ถ้าพี่ใครถ้าพี่พี่จะเอาไปเก็บเป็นคอลเลคชันนะพูดถึงนะฮะเก็บเป็นคอลเลคชันอ่าไม่ตัดปีกนะผมว่าสวยเลยนี่ฮะพี่ดูครับสวยไหมพี่ อ่าพี่ดูว่าสวยไหมอ่าผมว่าสวยนะฮะสวยคมชัดเลยนะครับแต่ถ้าพี่ยกคู่นะพี่ยกคู่ไปเนี่ยผมขออ่า อ่าหนึ่งพัน นี่ฮะไม่เอาไปหนึ่งพันไม่เอาผมขอเก้าร้อยบาทอ่าถ้าพี่ยกคู่นะพี่ดูว่าสวยไหมอ่ะถ้าพี่มีเก็บสามเหรียญนี่พี่บอกเลยสวยเลยนะฮะนี่ฮะผมขอหนึ่งพันบาทจบให้พี่นะฮะไอ้ขอเก้าร้อยพี่จบให้เลยนะฮะพิเศษนะฮะพิเศษสุดๆนะครับคนที่ชอบเป็นคอลเลคชันนะฮะเก็บสะสมนะฮะมาเครื่องนะฮะมีทุกเนื้อครบเนื้อเลยพี่นะถ้าตัดไม่ตัดปีกคือครบทุกเนื้อเลยนะครับเงินทองอ่าอาปากก้าทองแดงแล้วก็เนี่ยฮะ น่าจะครบทุกเนื้อของรุ่นนี้แล้วพี่นะฮะอาปากก้าทองแดงแล้วก็อ่าทองทองเหลืองเนี่ยฮะ <coughs> นะฮะ มาลุ้นต่อครับชายองค์ที่สิบนะครับองค์ที่สิบเรามาเปิดพร้อมกันพี่ชายมาลุ้นมาพร้อมกันครับนะองค์ที่สิบเป็นรายการอะไรพี่ ปุ๊บโอ้โห รายการนี้มาเช่นเคยพี่นะฮะเนื้อกระไหลเกินหรือเปล่าพี่เนื้อกระไหลหรือเนื้อเงินพี่ชาย เนี่ย เลขโค้ดเบอร์สองเจ็ดนะครับโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับนี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับนี่ฮะ สวยๆนะพี่รายการนี้แบ่งปันสี่ร้อยบาทนะครับเนื้อกระไหลเงินนะครับ <coughs> นะฮะ มาลุ้นกันต่อวิชารายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเรามาเปิดครับพร้อมกันพี่ชาย รายการที่สิบเอ็ดเปิดมาครับโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์นะฮะ รายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์นะครับ โอ้โห โหรายการนี้สวยจริงพี่ เรียกคนเบอร์สองห้าสามพี่รายการนี้เปลี่ยนไปห้าร้อยบาทนะครับโอ้โหสวย พี่ดูแววตาหลวงปู่เหมือนดุจมีชีวิตนะพี่อ่าผมไม่ผมไม่คิดไปเองนะพี่ดูดูอ่าพี่ลองดูทำนะ โอ้สวยมากนะครับสวยมากพี่รายการนี้นะห้าร้อยบาทพี่นะรายการที่สิบเอ็ดนะครับ มาดูกันต่อวิชารายการที่สิบสองครับ รายการที่สิบสองครับเรามาเปิดพร้อมกันนะพี่ชายนะครับรายการที่สิบสองมาเปิดพร้อมกันนะครับ รายการที่สิบสองเปิดมาครับ โอ้โห หน้ากากมาอีกแล้วพี่หน้ากากเงินแท้มาอีกแล้วพี่จ๋า หน้ากากเงินแท้มาอีกแล้วพี่ชายนี่ฮะ โอ้โหเลขคนเบอร์หนึ่งหนึ่งห้าเนื้อลมดำพี่หน้ากากเงินแท้ลงยันจีวรพี่รายการนี้ราคาเดิมพี่ชายสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับนะที่รายการที่สิบสองนะครับ มาดูต่อครับรายการที่สิบสามครับพี่ชาย รายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามเปิดพร้อมกันพี่ชายปุ๊บโอ้โห รายการที่สิบสามครับเป็นเนื้ออะไรเอ่ย เลขโค้ดเบอร์สองเก้าสี่พี่ นะฮะเนื้ออะไรเอ่ยเดี๋ยวผมเช็คนะฮะ โอ้โห ทองแดงพลายเงินพี่ ทองแดงพลายเงินพี่รายการนี้นะครับนะมีรอยโลหะนิดนึง มีรอยโลหะนิดนึงนะพี่นะตรงนี้นี่ครับผมขอคนรับได้พี่ผมขอสองร้อยห้าสิบบาท ผมขอสองร้อยห้าสิบบาทพี่ชายนะครับ <coughs> เอาทุนนะขาดทุนด้วยสองร้อยห้าสิบบาทขาดทุนนะพี่นะครับ มาลุยต่อพี่ชายครับรายการที่สิบสี่ครับ โอ้ยเนื้อเงินป่ะพี่เหนียวจัง <laughs> รายการที่สิบสี่ครับเปิดมาพร้อมๆกันนะพี่จ๋า รายการที่สิบสี่เปิดมาครับโอ้โห เนื้อชนวนนะพี่ <coughs> นะฮะเนื้อชนวนนะครับ นี่ฮะ ต่อปู่คีบร้อยแปดปีนะครับ เลขคนเบอร์สามสามแปดนะพี่นะเลขคนเบอร์สามสามแปดรายการที่สามร้อยบาทนะครับ นะครับสามร้อยบาทนะครับมาดูกันต่อวิชารายการต่อไปครับนะรายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าเปิดออกมาครับ โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งพี่เลขคนเบอร์สามสองหนึ่งโอ้โหเลขจากร้ายกลายเป็นดีพี่เลขฝันจากร้ายกลายเป็นดีครับเนื้อทองแดงผิวรุ้งพี่ โอ้โหสวยๆเลย ผิวรุ้งด้วยพี่นะครับนะจากร้ายกลายเป็นดีพี่เลขโค้ดสามสองหนึ่งพี่รายการนี้แบ่งปันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่ผมขอสามร้อยห้าสิบบาทพี่นะจากร้ายกลายเป็นดีพี่นะครับ มาดูกันต่อวิชานะครับรายการต่อไปครับรายการที่ สิบหกครับ รายการที่สิบหกครับเปิดออกมาพี่ รายการนี้ครับเป็นเนื้อทองแดงครับพี่ นะฮะเป็นเนื้อทองแดงไม่ตัดปีกนะครับ นี่ฮะ เลขค้นเบอร์สามเจ็ดนะครับเลขค้นเบอร์สามเจ็ดพี่รายการที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ มาดูกันต่อวิชาการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเปิดออกมาพี่ รายการที่สิบเจ็ดเปิดออกมาครับ เลขคุณเบอร์สี่เก้า นะฮะเนื้อทองบาทลงยาแดงพี่รายการที่ผมขอนะครับนะ เนี่ยฮะเนื้อกระไหลเงินหรือเปล่าพี่ โอ้กระไหลทองกระไหลทองผมขอสี่ร้อยห้าสิบนะพี่ชายนะฮะขอสี่ร้อยห้าสิบนะครับ เนื้อกระไหลทองนะพี่จ๋านี่ฮะ ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ฮะ มาดูกันต่อพี่ชายการต่อไปครับรายการที่สิบแปดครับ รายการที่สิบแปดครับโอ้โห รายการที่สิบแปดครับโอ้โหเปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งจ้านี่ฮะเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับสวยๆพี่
เออ
ลงยาม่วงมหาอำนาจครับนี่ฮะลงยาม่วงมหาอำนาจเลขค้นเบอร์สามเจ็ดนะพี่จ๋าเลขค้นเบอร์สามเจ็ดพี่รายการนี้แบ่งไปพี่น้องที่
ไป เล่น
สี่ร้อยบาทนะครับนะรายการที่สิบแปดครับมาดูกันต่อครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่ สิบ เก้าครับนะรายการที่สิบเก้านะพี่จ๋านะฮะ รายการที่สิบเก้าเปิดออกมาครับพี่ชายโอ้โหเปิดออกมาเป็นเนื้ออะไรเอ่ย นะฮะเป็นเนื้ออะไรครับพี่ชายนะฮะรายการสิบเก้าครับเป็นเนื้อทองแดงลมตามพี่เลขคุณเบอร์สี่แปดนะครับเลขคุณเบอร์สี่แปดนะครับเนี่ย โอ้โหทุ่มท่วมนะครับรายการที่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับพี่ชายนะฮะ มาดูกันต่อพี่ชายนะครับมาดูกันต่อนะครับนะส่วนใครจะเอาสามร้อยคู่กันนะครับผมยกคู่ให้พอห้าร้อยห้าสิบนะครับถ้าต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วพี่ขาดทุนนะครับนะมาดูกันต่อพี่ชายโอ้โหรายการนี้เปิดมาเป็นเนื้อชนวนนะครับนะฮะลงยาเขียวเหนียวซับพี่เนื้อชนวนพี่เลขคนเบอร์โอ้โห พี่เห็นอะไรไหมพี่ พี่เห็นอะไรไหมพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้านะครับจากสี่ร้อยผมขอห้าร้อยบาทพี่จากสี่ร้อยผมขอห้าร้อยบาทครับเลขเก้าเลขรวยด้วยเลขเก้าเลขรวยครับพี่ชายเนี่ยฮะนะครับนะมาดูกันต่อพี่ชายนะครับการจะไปครับการยี่สิบเอ็ดนะครับ เลขรวยมาแล้วจ้าเลขรวยมาแล้วจ้ารายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเปิดออกมาครับเป็นเนื้อทองแดงครับ นี่ครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนี่ย เลขค้นเบอร์ห้าสามพี่รายการที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่สามร้อยบาทนะครับพี่ชายนะฮะมาลุยกันต่อพี่ชายรายการยี่สิบสองครับ รายการยี่สิบสองครับเนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่เลขค้นเบอร์สามศูนย์พี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทครับนะ มาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการถัดไปนะครับเป็นเนื้อลงยาฟ้าพี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งลงยาฟ้าพี่เลขค้นเบอร์เก้าสามเลขค้นเบอร์เก้าสามแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ชายมาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการถัดไปครับเป็นเนื้อทองเหลืองหน้ากากทองแดงพี่เป็นเนื้อทองเหลืองหน้ากากทองแดงนะครับพี่ชายนะฮะ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับเนื้อทองเหลืองหน้ากากทองแดงพี่นี่ฮะสวยๆคมๆพี่เลขค้นเบอร์เจ็ดเก้าเลขค้นเบอร์เจ็ดเก้ารายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทครับ มาดูกันต่อพี่ชายครับดูก่อนรายการจะไปนะครับนะรายการจะไปพี่ <coughs> รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นเนื้อกระไหลทองพี่เป็นเนื้อกระไหลทองครับนั้นลงยาน้ำเงินพี่รายการนี้เลขค้นเบอร์หนึ่งแปดห้าเลขค้นมือหนึ่งแปดห้าครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเลยครับมาดูกันต่อพี่ชายครับเนื้อกระไหลทองครับลงยาแดงแพงเสมอพี่ลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่เลขค้นเบอร์แปดเก้าเลยครับรายการนี้แบ่งสี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้แบ่งสี่ร้อยห้าสิบบาทยกคู่สี่ร้อยบาทเหลือแค่แปดร้อยพี่นะครับมาดูกันต่อครับรายการจะไปครับพี่ชายนะฮะรายการจะไปครับรายการที่ ยี่สิบสี่ครับนี่ฮะรายการยี่สิบสี่ครับเป็นเนื้อนี่ฮะโอ้โห เป็นเนื้อสตะหรือเปล่าเนื้อสตะหน้ากากเพชรเสมือนจริงเนื้อสตะหน้ากากเพชรเสมือนจริงรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่แปดร้อยบาทรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่แปดร้อยบาทนะครับนะรายการเซอร์ไพรส์พี่นะฮะดูดูงานเพชรเสมือนจริงพี่ยังสวยพี่ยังขี้ผึ้งนะฮะนี่ฮะรายการที่แปดร้อยบาทนะครับมาดูต่อพี่ชายครับรายการเซอร์ไพรส์ครับพี่นะฮะรายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเอ้ยไม่ใช่เนื้อเนื้อ สองเค พี่เงินเงินเงินทองพี่เนื้อ สองเค เงินทองสองกษัตริย์พี่เลขค้นเบอร์เจ็ดแปดรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยบาท รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยบาทนะครับพี่จ๋านะฮะ มาลุยกันต่อครับรายการนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์ครับเงินทองหน้าครับนะเป็นเนื้อสามกษัตริย์เงินทองหน้าพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่หกร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่หกร้อยบาทพี่นะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ฮะ มาลุยกันต่อครับพี่ชายครับ รายการยี่สิบเจ็ดครับเป็นเนื้อ สี่เค นะครับ สี่เค รายการนี้ผมขอเปิดไปพี่น้องเจ็ดร้อยบาทครับรายการนี้มีแบ็คเงินทองนาคแบ็คเงินทองนาคครับรายการนี้ สี่เค รายการพิเศษครับเลขค้นเบอร์หกสองครับเลขค้นเบอร์หกสองนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่เจ็ดร้อยบาทนะครับนะ นะเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะรายการยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบแปดครับเป็นเนื้อทองทองเหลืองนะครับนะไม่ตัดปีกพี่รายการนี้หน้าคมคมสวยๆเลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดหนึ่งหามเงินหามทองพี่เลขค้นหามเงินหามทองพี่รายการที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการยี่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบเก้าครับเป็นเนื้อมหาชนวนลงยาใสลงยาจีวรพี่เลขค้นเบอร์สองแปดครับเลขค้นเบอร์สองแปดพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทครับลงยาใสลงยาพิเศษพี่โชว์คุยพื้นนะครับรายการยี่สิบเก้าครับ รายการยี่สิบแปดนะพี่นะนี่พี่เจ็ดยี่สิบแปดเก้าอ๋อยี่สิบเก้านะครับต่อมาครับรายการที่สามสิบครับ นับเลขผิดนิดนึงพี่นะรายการนี้มาพี่ยี่สิบเจ็ดนะครับรายการยี่สิบเจ็ดผมวนรอบนะยี่สิบเจ็ดนะครับ สอง เค ครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สาม เค สามสิบ สี่ เค สามเอ็ดอ่าท้องเหลืองไม่ตัดปีกนะครับนะสามสองชนวนโชว์คุยพื้นพี่ลงยาใส นะครับ นี่ฮะสามสองนะพี่นะชนวนลงยาใสนะครับ นะฮะและก็สามสิบสามพี่นี่สามสามครับเป็นเนื้อทองฝักเนื้อสตะหรือทองกระบาทพี่ เนื้อสตะลงยาม่วงพี่นะครับนะแบ่งปันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ แล้วก็เป็นไม้เนื้อครับนะรายการนี้เป็นเนื้อสตะเหมือนกันพี่สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่นะลดไม่ได้แล้วนะเจ็ดร้อยพี่นะพิเศษให้คู่เจ็ดร้อยนะครับ แล้วก็มารายการที่สามสิบหกไอ้สาม มันนึงพี่นะรายการนี้รายการที่ สามสิบห้านะครับสามสิบห้าเป็นเนื้ออาปาก้านะครับนะนี่ครับรายการนี้สามร้อยบาทพี่สามร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับและก็มาครับรายการสุดท้ายครับรายการนี้เป็นเนื้อ ทองแดงโบราณพี่นะฮะหน้ากากเงินแท้พี่รายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับรายการสุดท้ายนะรายการที่สามสิบหกพี่วันนี้มาแบ่งปันพี่น้องสามสิบหกรายการครับชอบถูกใจกันแต่สามารถปิดเข้ามาได้เลยนะครับนะสำหรับวันนี้มีแบ่งปันประมาณนี้ครับนะขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณจากใจอีกครั้งครับขอบคุณมากๆครับ